บรรดาท่านพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลานี้ ใกล้จะถึงเวลาเจริญพระกรรมฐาน แต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลาเจริญพระกรรมฐาน ก็จะขอนำอจรณะสิบห้า ท่านได้แก่ความประพฤติประจำที่บรรดาผู้มีความหวังดีในการที่จะประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้เข้าถึงความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาแนะนำท่านเสียก่อน สำหรับจรณะสิบห้า เมื่อวันที่แล้วได้ผ่านมาถึงด้านปฐมฌานคือฌานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นอารมณ์ของบรรดาพวกเราเหล่าพุทธบริษัท จะต้องปฏิบัติให้ได้และให้ถึง เพราะว่าอารมณ์ฌานได้แก่อารมณ์ทรงสมาธิ สมาธิก็ได้แก่การทรงสติสัมปชัญญะนั่นเอง สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำเอาฌานที่สอง คือทุติยฌานมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลาย สำหรับทุติยฌานฌานที่สอง นี่เป็นอารมณ์ที่มีความสูงความดีความเด่นมีความเยือกเย็นเป็นสุข ดีกว่าฌานที่หนึ่ง สำหรับฌานที่หนึ่งนั้นประกอบไปด้วยองค์ห้า คือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ถ้าจะกล่าวกันไปก็เหมือนว่า ภาชนะหรือว่าแคร่หรือว่าตั่งที่นั่ง ที่มีความหนักมาก ต้องใช้ขายันไว้ถึงห้าขา เพราะพื้นข้างบนหนักมากจะมีการทรงตัวไม่ดีนัก จึงมีเท้ายันมาก สำหรับอารมณ์ของปฐมฌานจะขอย้อนอีกสักนิดหนึ่ง ว่าที่กล่าวไว้แล้วเมื่อคืนที่แล้วดูเหมือนว่าจะย่อไป อารมณ์ของปฐมฌานที่เรียกว่าได้แก่วิตกก็ได้แก่ความตรึก คือนึก นึกว่าเราจะทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้ สมมติว่า ท่านจะใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เป็นจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถือว่าเป็นกรรมฐานสำคัญบทหนึ่ง เราภาวนาอยู่ว่าพุทโธ เป็นองค์ประกอบเพื่อเป็นการทรงองค์ทรงสมาธิ ในขณะที่เรานึกถึงคำว่าพุทโธอยู่ อย่างนี้เรียกว่าวิตก หรือว่านึกถึงคำภาวนา นี่ในขณะที่เรารู้อยู่ว่าเวลานี้เราภาวนาว่าพุทโธหรือเปล่า นี่กำลังภาวนาอยู่นี่คำภาวนานี่ถูกต้องไหม อย่างนี้เรียกว่าวิจาร สำหรับปีติ ได้แก่ความอิ่มใจ ความอิ่มใจหมายถึงว่าเวลาที่เราภาวนาอยู่ สามารถรวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิได้ดีพอสมควร เมื่อกำลังสมาธิทรงตัวความปลื้มปีติเกิดขึ้นมีความอิ่มใจมีความปลื้มใจ ไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะเจริญสมาธิ ขณะที่ทรงจิตที่ทรงอยู่ในสมาธิ คำอ่าตอนนี้สำหรับปีตินี้มีอารมณ์ใกล้กับฌานมาก บางทีบางท่านที่มีความเข้าใจไม่ถึงคิดว่าเป็นฌานสมาบัติ นี่ว่ากันเรื่องที่ฌานที่หนึ่งนะ อาการของปีตินี่มีห้าอย่าง คือหนึ่ง น้ำตาไหล หนึ่งขนพองสยองเกล้า คือขณะที่ภาวนาอยู่ไม่มีจิตเอิบอิ่มอยู่มีอาการขนลุกสู้ซ่า มีการขนลุกซึ่งเราไม่เคยปรากฏมาในการก่อน สำหรับอาการอย่างนี้บางท่านตกใจ คิดว่าจะเป็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นบางทีถึงก็เลิกเสียเลยก็มี ฉะนั้นยังขออธิบายให้เข้าใจไว้ก่อน ว่าเวลาที่เจริญสมาธิ อาการทางกายจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่ควรจะสนใจ ปล่อยให้เป็นไปตามสภาพนั้นเราถือว่าถ้าเราจะตายในขณะที่เราทรงความดี อย่างนี้เราพอใจ เนี่ยอาการที่หนึ่งเรียกการขนลุกสู้ซ่าถ้าหากว่าสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นอาการอย่างนี้ก็ปรากฏ หรือว่าอารมณ์ฌานอารมณ์สมาธิของเราถอยลงมาต่ำกว่านั้นอาการอย่างนี้ก็หายไป นี่ถ้าหากว่าอารมณ์สมาธิสูงขึ้นไปกว่านั้นอาการนี้ขนลุกสู้ซ่าจะหายไป จะมีอารมณ์สบายมีความเอิบอิ่มดีขึ้น อาการที่สองอาจจะปรากฏคือน้ำตาไหล อาการน้ำตาไหลของปีตินี่สำหรับที่ท่านทรงอารมณ์ยังไม่ดีนัก ก็จะมีอาการปรากฏเฉพาะเวลาที่เราทรงสมาธิเท่านั้น เวลาเลิกแล้วก็อาการอย่างนั้นก็ไม่ปรากฏ นี่สำหรับบางท่านอารมณ์ปีติตัวนี้คืออารมณ์เป็น ใกล้จะถึงปฐมฌาน มีอาการทรงตัว บางครั้งที่มีบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดเขาพูดอะไรเป็นที่ปลื้มใจ หรือนึกหรือนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือใครเขาปรารภอย่างใดอย่างหนึ่งที่ที่เป็นอารมณ์เกี่ยวกับกุศล น้ำตาก็ไหล บางรายก็ไหลมากจนกระทั่งเกิดอายชาวบ้านเพราะต้องใช้ผ้ากันซับน้ำตาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย จงอย่าตกใจว่านั่นแสดงว่าอาการสมาธิที่ทรงทุกปีติอันดับที่สองของเราทรงตัว ถือว่าเป็นการทรงสมาธิอยู่ตลอดวันทั้งๆที่เราไม่รู้ตัว ถึงแม้ว่าการที่หนึ่งก็เหมือนกัน นี่ถ้าปีติระดับที่สองนี้ผ่านไปแล้วปีติที่สามก็จะปรากฏ อาการปรากฏก็คือจะมีร่างกายโยกไปโยกมา โคลงไปโคลงมาโคลงข้างหน้าโคลงข้างหลัง บางทีโคลงมากเหมือนกับอาการจะล้ม แต่แต่ว่าจิตใจมีความชุ่มชื่นจิตใจมีความอิ่มเอิบจิตใจมีการทรงตัวดี ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏเพิ่งทราบว่าสมาธิของท่านสูงขึ้นเป็นถึงระดับปีติที่สาม ตอนนี้มาปีติที่สี่ มีอาการสั่นเทิมคล้ายๆกับปลุกพระบ้าง บางทีก็เต้นตึงตังโครมครามบ้าง บางทีก็มีตัวลอยพ้นขึ้นจากพื้นลอยขึ้นไปบนอากาศบ้าง ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท จงปล่อยไปตามสภาพ ว่าจิตมีความมั่นคงทรงตัวดี แต่อาการอย่างนี้ผ่านไปก็เป็นปีติที่ห้า ปีติที่ห้านี่จะมีอาการซาบซ่านร่างกายสู้ซ่า คล้ายๆกับว่าตัวโปร่ง เหมือนไม่มีอะไรกายทั้งหมดดูว่าเบาไปทั้งหมด หน้าตารู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นจะโตขึ้นจะมีอาการสูงขึ้นดูว่าตัวใหญ่มากนี่เป็นอาการที่มันปรากฏทางจิต แต่ความจริงเนื้อตัวหน้าตาก็อยู่เป็นปกติเป็นอาการของปีตินั่นเอง อาการอย่างนี้เกิดขึ้นจิตใจจะซาบซ่านจะสู้ซ่ามาก และมีอาการทรงตัวดีมาก นี่เป็นปีติที่ห้า ถ้าปีติขึ้นระดับถึงขึ้นถึงระดับนี้แล้วคือว่าขึ้นตั้งแต่อันดับที่สามขึ้นมา ท่านที่เจริญพระกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่อิ่มไม่เบื่อในการเจริญสมาธิ จะนั่งอะไรจะทำอะไรจะกำหนดจิต จะกำหนดจิตเพื่อปรารถนาจะเพื่อทรงสมาธิอะไรจะทำได้ทันที แต่อาการของปีติทั้งห้านี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายโปรดทราบ ว่าย่อมจะไม่ปรากฏแก่บุคคลทุกคนเหมือนกันทุกอย่าง บางท่านจะปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งบ้าง แต่บางทีอาการทั้งห้าประการนี้อาจจะไม่ปรากฏกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยก็ได้บางคน จะมีแต่การชุ่มชื่นเสมอๆเป็นปกติอย่างนี้ก็มี ที่พูดมานี้แสดงที่อาการปีติห้าอย่างก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ทราบ ว่าการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นมาทางกาย ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงอย่าสนใจ ปล่อยไปตามสภาพของมัน มันจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีติที่สี่บางทีจะมีท่าทางมาก อาจจะลุกขึ้นยืนขาเดียวบ้างบางทีทำท่าเหมือนนั่งเก้าอี้ลมบ้าง บางทีอาจจะเป็นนอนอยู่บนไม้อันเดียวบ้างที่ยามปกติเราทำไม่ได้ แต่ว่าการปีติอย่างนั้นปรากฏมีขึ้นได้ทำได้แต่เมื่อเลิกถอนจากสมาธิแล้วเราทำไม่ได้ ถ้าเมื่อปีติทั้งห้าประการนี้มันจะปรากฏมากเกินไป เราก็พยายามควบคุมกำลังใจคิดว่าต่อจากนี้ไปจะไม่ยอมให้กำลังอาการอย่างนั้นปรากฏแก่กายของเรา คุมสมาธิให้ทรงตัวอย่างนี้ได้ก็จะดี แต่ที่นำมาพูดนี้ก็เพื่อจะให้บรรดาท่านทั้งหลายมีความเข้าใจเพราะมีหลายท่านด้วยกัน เมื่อกระทบกับปีติอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าก็มีอาการตกใจ กลัวบางทีถึงก็เลิกเสียเลยก็มี นี่สำหรับปีติตัวที่ห้า เป็นกำลังมีปีติที่มีกำลังสูงทำสมาธิให้ทรงตัวได้ดี เมื่อปีติผ่านไปก็เข้าสุขความจริงปีติบางขณะ เช่นปีติตัวที่หนึ่งที่เรียกว่าขนลุกสู้ซ่าและขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้นก็จิตอาจจะถึงสุขเลยก็ได้ จิตอาจจะเข้าถึงปฐมฌานก็ได้ เมื่อขณะที่จิตเข้าถึงผ่านปีติไปเข้าถึงความสุขตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลาย จะสังเกตได้ว่าเราจะนั่งนานสักเท่าไรก็ตามจะนอนนานสักเท่าไรก็ตามยืนนานเดินนานสักเท่าไรก็ตาม อาการทั้งหมด ของร่างกายจะไม่รู้สึกไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อ จะไม่รู้อาการเจ็บไม่รู้อาการปวดไม่รู้อาการเมื่อย ต่อเมื่อเราถอนสมาธิแล้วจึงจะรู้สึกว่าปวดว่าเมื่อย สำหรับตอนที่จิตเข้าถึงปีติก็ดี เข้าถึงสุขก็ดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอุปจารสมาธิ หรือว่าถ้าจะเรียกในฌานก็เรียกว่า อุปจารฌาน และตอนนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์ เมื่ออารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์แล้วก็สามารถจะเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้ จะสามารถได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้แต่ถ้าว่าไม่นานชั่วแวบเดียวก็หายไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเห็นภาพที่เป็นทิพย์ก็ดี เราเห็นภาพเราได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ก็ดีเมื่อเราเห็นภาพหรือได้ยินเสียงจิตจะพลัดจิตจะไปจับในภาพหรือเสียง อารมณ์ของสมาธิที่ทรงตัวไม่ดีอยู่แล้วก็เคลื่อน เมื่ออารมณ์ของสมาธิเคลื่อนภาพนั้นก็หายไปเสียงก็หายไป ฉะนั้นในขณะที่ท่านจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิตอนนี้ ก็จงอย่าสนใจกับภาพที่ปรากฏ หรือว่าอย่าสนใจกับเสียงที่ปรากฏ สนใจไว้อย่างเดียวคืออารมณ์ที่เราต้องการเดิม ได้แก่การภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหรือว่าการพิจารณา นี่ต่อไปเมื่อจิตก้าวจากสุขแล้วก็เข้าถึงเอกคตารมณ์เป็นปฐมฌาน ความจริงอาการจริงๆเมื่อเข้าถึงปีติสุขเอกคตานี่มันใกล้กันมากบางทีก็ชั่วขณะจิตเดียว แต่ที่พูดกันนี่ก็พูดกันตามหลักวิชา เพื่อบรรดาท่านทั้งหลายจะได้รับทราบไว้ ขณะที่จิตเข้าถึงเอกเข้าไปถึงปฐมฌาน เป็นเอกคตารมณ์อันนี้จิตจะทรงตัว ไม่มีอารมณ์คิด จิตจะนิ่งสนิทมีความสบาย ถ้าจะภาวนาอยู่ก็ภาวนาเฉยๆจะไม่สำหรับเสียงที่มาจากภายนอกจะไม่เป็นภัยสำหรับจิต หมายความว่าหูได้ยินเสียงภายนอกชัด แต่ว่าแล้วก็เรารู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าไม่รำคาญในเสียง ว่าเราไม่รำคาญเลยในเสียง เสียงจะมายังไงก็ช่างเราก็ภาวนาพิจารณากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกได้แบบสบายๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างนี้เป็นอาการของปฐมฌาน นี่สำหรับที่จิตจะเข้าถึงปฐมฌานนี่มันมีอาการอีกอย่างหนึ่ง บางทีพอจิตมีอารมณ์สบายก็รู้สึกว่ามีอาการวูบคล้ายกับตกลงมาจากที่สูง แล้วก็ไม่สามารถจะคุมจิตได้ตามอารมณ์เดิม อย่างนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพึงทราบ ว่านั่นจิตทรงอยู่ในปฐมฌานได้ไม่มั่นคงนักจิตพลัดจากฌานมีอาการวูบคล้ายตกตกจากที่สูง แต่ก็จงอย่าตกใจเมื่อไม่สามารถจะคุมอารมณ์ได้เท่าเดิมก็คุมอารมณ์เท่าที่มันทรงอยู่ได้ รักษาอารมณ์จิตสบาย ไม่ช้าจิตก็จะสามารถทรงปฐมฌานได้แบบสบายๆอาการวูบจะไม่ปรากฏ นี่เรียกว่าเป็นลักษณะของฌานที่หนึ่ง นี่สำหรับของฌานที่สองท่านบอกว่ามีองค์สามเพราะฌานที่หนึ่งมีองค์ห้า ฌานที่สองมีองค์สามคือมีปีติสุขเอกคตา ตัดวิตกวิจารไปเสียได้ ข้อนี้เรื่องฌานที่สองนี่เป็นเรื่องยุ่งสำหรับนักปฏิบัติอยู่ เพราะว่าการปฏิบัติมาแล้วไม่ทราบว่าอะไรมันเป็นวิตกวิจาร นักศึกษานักเทศนี่พลาดกันมาสมากแม้แต่อาตมาเองเป็นผู้พูดก็เช่นเดียวกัน เมื่อขณะที่ฝึกระยะต้นจิตเข้าถึงทุติยฌานคือฌานที่สองเกิดมีความไม่เข้าใจ เพราะว่าตัดวิตกวิจารก็ได้วิตกก็ได้แก่นึกว่าจะภาวนา และวิจารก็ได้แก่ตัวรู้อยู่ว่าภาวนา ตอนนี้พอจิตเข้าถึงฌานที่สอง คำภาวนาหายไปเฉยๆหยุดไปเอง เมื่อคำภาวนาหยุดไปเองแล้วก็มีจะว่ามีใจสบายชุ่มชื่นดีกว่า เพราะว่าไม่มีวิตกวิจารนี่มีแต่ปีติก็เริ่มก็มีความชุ่มชื่นสบายนี่ก็สุข เอกคตาอารมณ์ทรงตัวดีกว่า ฌานที่หนึ่ง เราจะตอนนี้จะรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงไปหน่อยกว่าเดิม กว่าฌานที่หนึ่ง ตอนนี้ก็มีหลายๆท่าน เมื่อจิตถอยลงมาถึงปฐมฌานคือทรงฌานที่สองได้ไม่นาน รู้สึกตัวว่าตายจริงนี่เราลืมภาวนาไปเสียแล้วหรือ หรือว่าเราหลับไป แต่ความจริงนั้นไม่ใช่หลับถ้าหลับมันก็งูบ แต่การจะงูบไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ตอนนี้ไม่ใช่หลับคือจิตเป็นเข้าถึงปฐมฌานออกทิ้งภาวนาไปเองแค่เข้าถึงฌานที่สอง คือทุติยฌานจะทิ้งภาวนาไปเองนั่นนี่โปรดเข้าใจไว้ด้วย จะมีแต่ความเอิบอิ่มจิตจะทรงตัวมากขึ้นเราจะทรงสมาธิได้รวดเร็วกว่าเดิม และสามารถจะทรงเวลาได้นานกว่าเดิมตามความต้องการ นี้พอถึงฌานที่สามท่านกล่าวว่าฌานที่สามมีองค์สอง คือตัดปีติทิ้งไปเหลือแต่สุขกับเอกคตา สำหรับอาการที่สามนี้จะรู้สึกว่าลมหายใจเบามาก ร่างกายเราจะตัดความอิ่มเอิบจะหายไปเหลือแต่ความสุขเยือกเย็น มีความสบายสบายขาดความอิ่ม แต่จิตจะทรงตัวมากอารมณ์จะไม่เคลื่อนไหว หูจะได้ยินเสียงภายนอกเบาลงไปมาก เสียงที่ดังมากๆเราได้ยินเหมือนกันแต่ได้ยินเบามาก มีการทรงตัวแนบแน่นสนิท มีความรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายเขาเกร็งไปทั้งตัว แต่ความจริงนั่นเป็นเรื่องอาการของจิตไม่ใช่เรื่องอาการของกาย แล้วตอนนี้ ถ้าคนทั้งหลายเข้าถึงฌานที่สาม แล้วเมื่อทรงฌานที่สามได้ดีสมมติว่าเช้ามืดท่านตื่นขึ้นมา นอนอยู่หรือนั่งอยู่ก็ตามจิตทรงสมาธิถึงฌานที่สามได้ดี วันทั้งวันวันนั้นรู้สึกว่าเราไม่ต้องการอยากจะพูดกับใคร อาการพูดมันจะน้อยทั้งวันเพราะว่าจิตมันทรงตัวได้ดี ถ้าอาการมีอย่างนี้ก็ท่านท่านก็ขอให้ท่านภูมิใจว่าเราทรงฌานได้ดีมาก แต่ถ้าว่าเลิกแล้วก็อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะสนทนาปราศัยอยากจะพูดมาก ก็นั่นได้ก็จะแสดงว่าสำหรับอารมณ์ที่เป็นฌานของท่านมันได้แต่เวลาที่นั่งอยู่และปฏิบัติอยู่เท่านั้น พอเวลาเลิกแล้วกำลังฌานมันไม่ได้ตามจิตของไปตามจิตของท่านไปด้วยอย่างนี้ไม่ดี ควรจะพยายามรักษาให้มันทรงอยู่ได้ทั้งวัน ถ้าทรงไม่มากก็ทรงน้อยอย่างน้อยที่สุดที่สุดให้จิตยังอยู่ในอุปจารสมาธิ เดี๋ยววันทั้งวันนี้เราสามารถจะทรงได้ถ้าจิตตั้งอยู่ในอุปจารสมาธินี่เราก็คุยกับชาวบ้านได้แต่คุยน้อยไปหน่อย ถ้าจะพูดก็พูดในเรื่องที่เป็นสาระจริงๆเรื่องที่เป็นอกุศลทุกอย่างจะไม่ยอมพูด ใจจะไม่ยอมคิดในเรื่องของอกุศล ตอนนี้มาถึงฌานที่สี่ ฌานที่สี่ที่กล่าวว่าตัดสุขเสียได้มีองค์สองเหมือนกัน ตัดสุขออกไปเหลือแต่เอกเอกคตาและเพิ่มอุเบกขาเข้ามา เอกคตานี่แปลว่ามีอารมณ์เป็นอันเดียวมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อมันตัดสุขออกไปได้เหลือเอกคตาก็จิตก็จะทรงตัวเฉยๆอุเบกขาประสาทภายนอกทั้งหมดไม่สัมผัสเสียงไม่สัมผัสการกระทบกระทั่ง คือไม่รับการสัมผัส เสียงจะมาภายนอกดังเท่าไรก็ตามที หูจะไม่ได้ยินเสียงภายนอก การสัมผัสจากลมแรงก็ดี เหลือบยุงจะเข้ามาเกาะตัวก็ดีไม่มีความรู้สึก แต่ว่าอาการทางจิตไม่ใช่หลับมีความรู้สึกมีสติสัมปชัญญะทรงตัว เป็นคนมีสติสัมปชัญญะ ดีมาก มีความสว่างไสวในจิต จงจะลืมว่าคำว่าฌานนี่ไม่ใช่นั่งหลับจิตจะทรงตัวสมาธิจะดีสติสัมปชัญญะจะสมบูรณ์ นี่เป็นการฝึกอารมณ์จิตของเราให้มีการทรงตัวเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเจริญวิปัสสนาญาณ สำหรับฌานสี่ทั้งสี่อย่างนี้ปฐมฌานก็ดีทุติยฌานก็ดีตติยฌานก็ดีจตุตฌานก็ดี แล้วถ้าว่าเป็นภาษาไทยก็ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุด คือบรรดาภิกษุสมณเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดี จะเป็นผู้มีสติสมบูรณ์จะมีอารมณ์เป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ จะสามารถควบคุมกำลังใจให้ดีตามแบบจรณะทั้งสิบเอ็ดข้อที่กล่าวมาข้างต้น หรือไม่นั้นก็อยู่ที่กำลังสมาธินี่เอง หรือว่ากำลังสมาธิของท่านได้ทรงฌานสูงเรื่องยุ่งภายในใจมันก็ไม่มี ถ้าใจมันไม่ยุ่งปากมันก็ไม่ยุ่งกายมันก็ไม่ยุ่ง นี่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายสามารถทรงได้ฌานที่หนึ่งก็ดีฌานที่สองก็ดีฌานที่สามก็ดีถึงฌานที่สี่ยิ่งดีมาก เมื่อเวลาเช้ามืดเช้ามืดที่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าตอนเช้ามืดจิตของท่านทรงฌานได้ปล่อยให้อารมณ์แนบสนิทตามที่กำลังจะทรงได้ นั่นก็หมายความว่าจรณะทั้งสิบห้าข้อคือหนึ่งศีลสมถา ท่านท่านก็เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์บริสุทธิ์ ศีลไม่บกพร่อง อินทรีย์สังวรการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายดีทั้งหมด เพราะใจมันทรงตัวในด้านกุศล ตาไม่เสียหูไม่เสียจมูกไม่เสียเป็นต้น โภชเนมัตตัญญูตาการรู้จักประมาณในการบริโภคผู้ทรงฌานนี่ฉันอาหารไม่มากนัก แต่ยังไม่ถึงอย่าไปลดอาหารมันนะปล่อยมันตามสบาย เพราะอาการทางใจมันอิ่ม เรื่องลดอาหารไม่มีการยุ่งพิจารณาอยู่เสมอว่าเรากินเพื่อทรงอยู่เพราะความหลงไม่มี ชาคริยานุโยคก็เป็นผู้มีสติสมบูรณ์เหมือนคนตื่นอยู่ ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้ามีสมบูรณ์แบบไม่บกพร่อง ความละอายต่อบาปคือหิริโอตโอตปะความเกรงกลัวต่อผลของความชั่วมีอยู่ พหุสัจจะความทรงจำของผู้มีสมาธิดีจะมีอยู่เป็นปกติ วิริยะความเพียรก็จะทรงตัวสติก็จะทรงอยู่เสมอปัญญาจะรอบรู้ เพราะปัญญานี่ถ้าจะเกิดได้ก็เพราะอาศัยกำลังของสมาธิเป็นสำคัญ เป็นอันว่าเมื่อบรรดาท่านพระโยคาวาจรทุกท่านสามารถทรงฌานได้จะเป็นฌานไหนก็ตาม เราจิตของท่านไม่ละเมิดไม่ละทิ้งในฌานในยามเช้ามืด เป็นอันว่าจรณะทั้งสิบห้าประการจะสมบูรณ์แบบ เป็นก็เป็นหนึ่งว่าท่านเป็นผู้ทรงอิทธิบาทสี่ครบถ้วนบริบูรณ์ และก็สามารถจะทรงความดีในบารมีสิบประการได้ครบถ้วน อาดาสำหรับวันนี้เรื่องจรณะสิบห้าก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้